สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับเรามาต่อกันที่ EP ที่2นะครับในการแกะกล่องสุ่มตัว มาสไรเดอร์ นะครับอันนี้เป็นซีรีส์1นะครับผมซีรีส์แรกเป็นกล่องแรกเวอร์ชันแรกนะครับผมโอเคเราจะมาทำการ แกะกันต่อนะครับว่า2ตัวใน EP นี้เราจะได้ตัวไหนนะครับผมมารับชมกันเลยครับมาแกะกล่องเลยนี่ครับผม มา แกะมา1กล่องเอาเป็นกล่องอันนี้แล้วกันครับนี่ โอเคมาผมเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันครับว่าตัวแรกจะเป็นตัวอะไรนะครับ มีการ์ดไหมครับผมเนี่ยมาดูนี่ฐานนะครับเหมือนเดิมแล้วก็ เป็นคู่มือนะผมการประกอบ นะครับผมแล้วก็การ์ดมาดูนะผมได้ตัวอะไรเอ่ย ลักษณะแบบนี้ ก็ไม่พลาดครับผมนี่ครับได้ตัว Kamen Rider Geats นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็มาประกอบกันเลยครับผมสำหรับตัวนี้ ฉีกถุงฉีกถุง นี่โอ้โหตัวนี้เหมือนแบบ หน้ากากนี่คือแบบ โหดูอลังการในชิ้นส่วนน่าจะเยอะนะครับผม โอเค มาดูคู่มือกันดีกว่านะผมการประกอบตัวนี้ก็เราจะดูเพียงแค่ตัวหน้ากากนะครับผมนี่ ก็จะมีทั้งหมด4ชิ้นในการประกบกันนะครับ นี่ชิ้นแรกดวงตานะผมเราจะใส่กับตัวหน้ากากแบบนี้ครับ นี่ผมดันเข้าไปได้แบบนี้แล้วแล้วก็ ถัดมานะครับส่วนนี้ ก็ ทำการดันเข้าไปเลยผมประกอบเข้าไป นี่ครับ ถัดมาจะใส่ตัว รอง นี่ครับเสียบเข้าไปเลยครับผมด้านล่างแบบนี้ ถัดมาด้านหลังนะผม ก็ประกบเข้าไป ก็ตอนนี้ก็หัวเรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมา ประกอบ โอ้ตัวนี้มีอาวุธมาให้ด้วยผมเนี่ยเป็นปืนมาให้แบบนี้หนึ่งกระบอกนะครับผม มาประกอบ กันก่อนแล้วกันครับผมมาเริ่มกันที่ ส่วนเกราะนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกราะด้านหลังนะครับผมใส่เข้าไป นี่ครับแล้วก็ด้านหน้า ส่วนนี้เลย โอเคเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ เราจะ อันนี้เป็นเข็มขัดนะครับ ตัวเข็มขัดเหมือนจะให้เราประกอบเองนะผม ติดวงนี่ตัวนี้ แล้วก็ เสียบ เข้าไปครับผม แบบนี้นี่ ตัวนี้ก็ ทำการใส่ชิ้นนี้เข้าไปครับ แล้วก็ใส่กับตัวยึดขานะครับผม โอเคนี่ครับเรียบร้อยเราได้ในส่วนของตัวเข็มขัดสะโพกนะครับผมแล้วก็นำมาติด เข้าไปแบบนี้ครับ นี่เรียบร้อยนะครับผมมาถัดมาเราจะมาประกอบ ขากันนะครับ นี่ครับใส่อันนี้เข้าไป นี่ตัวนี้ตรงขาจะมีมันเหมือน ทำเป็นแบบว่า ลงรายละเอียดดีเทลนะผมเหมือนทำสีมาจากโรงงานนะครับ นี่ ได้สองข้างนะครับผม แล้วก็ติดเข้าไปเลยกับเท้า นี่ครับแล้วก็นำมาประกอบ ง่ายแบบนี้เลย บริเวณหัวเข่านะผมก็จะติด ต้องใส่ ตัวนี้จะมีขาที่แปลกนะครับผม เราต้องติด อันนี้นะครับที่ผมก็ เราจะมาประกอบใหม่กันอีกทีนะผมเมื่อกี้ประกอบผิดนะครับก็ต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับผม นี่แล้วก็ติด ตรงขาที่เราไม่ได้ติดเมื่อกี้นะผมก็ ทำการนำนะครับผม ตัวนี้ ติดเข้าไปครับ นี่ครับหลังจากติดแล้วใช่ไหมครับเราจะนำมา ใส่ได้เลยนะครับผม แล้วก็บริเวณหัวเข่านะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ก็ ใส่เข้าไปนี่ครับ โอเคผมตอนนี้ท่อนล่างเรา เหลือแต่รองเท้านะผมก็ ติดไปเลยแบบนี้ โอเคตอนนี้ส่วนเท้าเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะขึ้นมา ทางด้านบนนะผมจะเป็นแขนสองข้างนะครับก็ ทำการติดเหมือนเดิมนะครับผมนี่ครับ ติดเข้าไป นี่ ทำแขนสองข้างครับ ใส่มือเข้าไปนะผม แล้วก็นำไปติด หัวไหล่นะครับ ชิ้นนี้ครับผมเสียบเข้าไปเลยครับ สองฝั่ง นี่แล้วก็ส่วนนี้ แขนครับผมใส่เข้าไป ถัดมาก็สุดท้ายเป็นหัวนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วก็ถือปืน สักเล็กน้อยครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะผมแล้วก็นำไปยืนฐานเหมือนเดิมนะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยตัวนี้ก็ ตัวที่1ผ่านไปใน EP นี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบอีกตัวนะครับผม มาตัวที่2เอากล่องนี้แล้วกันครับ มาดูกันครับผมว่าจะได้ตัวไหนนะครับ คู่มือนะครับผมแล้วก็ ฐาน ถัดมาการ์ด นี่ ได้เป็นตัว B1 นะครับผม มาประกอบกันดีกว่านะครับตัวนี้ก็น่าจะไม่ค่อยยุ่งยากเหมือนตัวแรกนะครับผม โอ้โห แต่ก็น่าจะยุ่งยากอยู่นี่ครับมาทำดวงตากันเลยผมใส่ดวงตาเข้าไป ใส่ปาก นี่ครับ นี่ ด้านในนะผมเสียบฐาน ปิดด้านหลัง แล้วก็มีด้านหลังอีกชิ้นนะผม นี่ครับผม เรียบร้อย นะครับ มาทำอันนี้เป็นหน้าอกใช่ไหมครับก็ใส่หน้าอกเข้าไปครับ ด้านหลัง นี่ อันนี้ก็เป็นแบบ ผ้าพันคอนะครับผม เสียบเข้าไป มา ตัวนี้เพื่อความชัวร์จะดูนะครับว่า ทำอะไรได้บ้างนะครับผม ตัวเมื่อกี้นี่คือแบบโอ้โหต้องมาประกอบใหม่อีกทีเพราะว่ามันจะมีส่วนที่ใส่บริเวณของขานะครับผมแต่ว่าตัวนี้เหมือนจะไม่มีนะครับ มา น่าจะประกอบง่ายขึ้นนะครับผม นี่ เรียบร้อยนะผมเข้าไปติด มาใส่ อ๋อ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าทำไมมันดูแปลกๆนะผมติดเกาะผิดครับ ต้องแกะ ติดเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือน ตัวเพ้นสีสติกเกอร์อยู่ทางด้านล่างแบบนี้ครับเป็นการสกรีนนะผม แล้วก็ติดตรงนี้เข้าไป นี่เรียบร้อยถูกข้างเรียบร้อยแล้วก็จะทำการหมุน ตัวเข็มขัดมาด้านหน้านะครับผม นี่ มาครับเราจะมาทำขาก่อนแล้วกันครับง่ายๆนะครับผม เนี่ยส่วนขา ใส่ เท้า นี่ แล้วก็แปะเข้าไปครับ แขน นี่ครับแล้วก็นำมือเข้าไปเสียบเลยครับ แล้วก็ติดเข้าไป นี่ ก็ ขั้นตอนสุดท้ายเสียบหัวนะครับ โอเคก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว V1 นะผมแล้วก็ นำไปติดกับฐานนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับตัวที่2ใน EP นี้ก็ได้ตัว Masked Rider Geats กับตัว V1 นะผม ไว้ติดตามกันใน EP ที่2กันต่อนะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวนะผมถ้าเราแบบ ต่อทั้งหมดเนี่ยโอ้โหน่าจะมีเป็นชั่วโมงนะผมโอเคไว้เจอกันใน EP ที่2EP ที่3ครับผมพูดผิดส่วน EP ที่2นี้ก็ ฝากเอาไว้กับตัวกล่องสุ่ม Kamen Rider นะผมมาสไรเดอร์ ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมก็วันนี้ก็จากไปกับตัวนี่ครับ Mask Rider Geats กับตัว V1 นะครับผมไปแล้วผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ